การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรอยุธยานะครับ อยุธยาเนี่ยก็เคยเสียเอกราช ให้กับพม่าเนี่ยถึงสองครั้ง ครั้งแรกก็ปี สองหนึ่งหนึ่งสอง กับครั้งที่สองปี สองสามหนึ่งศูนย์ เพราะเหตุใดเราจึงเสียกรุงถึงสองครั้ง หนังสือบางเล่ม ก็บอกว่าเสียสองครั้ง บางเล่มก็บอกว่านอกจากเสียให้พม่าแล้วเนี่ยเราก็ยังเสียให้กับญี่ปุ่น เพราะว่าเรายอมให้ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นฝั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หรือหนังสือบางเล่มบอกว่าเสียมากกว่านั้น เป็นหลายครั้งเลย เป็นสิบครั้งเลย อันนี้ก็ แล้วแต่ ที่ นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะมองประเทศ ว่าเป็นยังไง หรือว่าชาติชาติอื่นเนี่ยเขามองประเทศไทยเนี่ยว่าเป็นยังไง แต่แต่ว่าในหลักสูตรที่เราเรียนกันเนี่ย เขาก็เขียนมาว่าเราเนี่ยเสียกรุงแค่สองครั้ง ครั้งแรก ก็เกิดจาก ชาวอยุธยาเนี่ยแตกความสามัคคี แตกความสามัคคีแล้วก็มีไส้ศึก ขุนนางแหละตัวดีเป็นไส้ศึก การกอบกู้เอกราชก็เกิดขึ้น เสียกรุงเนี่ยใน สมัยสมเด็จ พระมหาธรรมราชาธิราช ผู้เราก็เสียกรุงไปสิบห้าปีหลังจากสองหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราก็ตกเป็น เมืองขึ้นของพม่า หลังจากที่เราเสียกรุงไปสิบห้าปีเนี่ย พระนเรศวรท่านก็ทรงเติบใหญ่แล้วท่านก็คงคิดว่าเราที่เราจะยอมเป็นเมืองขึ้นของพม่าไม่ได้แล้ว ท่านก็เลยประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงเมืองแคลงเนี่ย จาก ครูที่ครูศึกษามาเขาบอกว่า บางที่อยู่ที่กาญจนบุรี บางสื่อบางเล่มก็บอกว่า อยู่ที่สุพรรณบุรี สรุปเมืองแคลงอยู่ไหน อันนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่ออกข้อสอบไม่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 ถามว่าเมืองแคลงอยู่ที่ไหน ก็ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงแล้วก็กอบกู้เอกราชได้ หลังจากนั้นเนี่ยพม่าก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาลุกรานอยุธยาเพราะว่าเกรงกลัว ความสามารถของพระเจ้า ของพระนเรศวรมหาราช ต่อไป การเสียกรุงครั้งที่สอง สาเหตุมาจากการขาดประสบการณ์ในการทำสงครามขนาดใหญ่ของอยุธยา ถึงแม้ว่าอยุธยาเนี่ยก็จะทำสงครามกับพม่ามาอยู่ตลอด อยู่เรื่อยๆ แต่ก็ ไม่ได้พม่าเนี่ยก็ยกทัพมาแต่ว่าไม่ได้ยกทัพใหญ่มาถึงขนาดนี้ เราก็ทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ขาดประสบการณ์ในการ ทำสงครามกับพม่า ที่มีขนาดใหญ่ก็คือพม่ายกทัพมาเป็นจำนวนมาก การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของพม่าพม่าเนี่ยมาตีอยุธยาบ่อยมาบ่อยมากเลยปีหนึ่งครั้งสองครั้งหรือว่านานๆทิ้ง มาทิ้งแต่ว่าก็ถือมาอย่างไม่ขาดสายอ่ะ ก็ ทำให้อยุธยาทำให้พม่าเนี่ย รู้ช่องทางในการที่จะเข้ามาถึงอยุธยา รู้นิสัยคนไทยว่าเป็นยังไง รู้เส้นทางการเดินทางเป็นอย่างดี ทีนี้พม่าเขาก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะสมมุติว่าถ้าเกิดเดินทางมาจากพม่าวิ่งตรงมาเลย ก็ คนไทยชาวอยุธยาเนี่ยก็รู้แล้วว่าจะต้องดักตรงนี้ทีนี้พม่าเขาก็เปลี่ยนใหม่ ลองเดินอ้อมดูเดินอ้อมนู่นอ้อมนี่ทำให้ชาวอยุธยาเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านเอาไว้อยู่ ต้าน ความสามารถของพม่าเราจึงเสียกรุงครั้งที่สอง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย อยุธยาเนี่ย ขาดผู้นำ ที่มีความเข้มแข็ง ขุนนางเนี่ยก็แตกความสามัคคีส่วนใหญ่เนี่ย ประเทศไทยของเราเนี่ย จะพ่ายแพ้กับพม่าเนี่ยก็เพราะว่าคนไทยเนี่ย ชาวอยุธยาเนี่ยแตกความสามัคคี ณปัจจุบันเนี่ยคนไทยก็ทะเลาะกันอยู่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเนี่ยขาดความสามัคคีในประเทศ ทำให้เราเนี่ยพ่ายแพ้ต่อสิ่งต่างๆ ขอนอกเรื่องไปนิดนึง ทีนี้กลับเข้ามาถึงอยุธยา ก็ ระหว่างนั้นเนี่ย ก็มีกษัตริย์เออไม่ไม่มีกษัตริย์มีขุนนางก็คือเจ้าพระยาตากเนี่ยขุนนางคนหนึ่งในเจ้าพระยาตากเนี่ยเขาก็มองดูว่าเอ๊ะ อยุธยาเนี่ยคาดว่าจะไม่สามารถปกป้องบ้านเมืองได้แล้ว ท่านก็เลย ก็เลยรวบรวม กำลังทหารกำลังพลแล้วก็เงินทอง ตอนนั้นเนี่ยพระยาตากเนี่ยก็ให้รับหน้าที่ว่าคอยปกป้องอยุธอยุธยาไม่ให้พม่าเข้าโจมตีได้ ท่านก็ รวบรวมแล้วก็ รวบรวมผู้คนแล้วก็ตีฝ่าวงล้อมของพม่าเดินทาง เดินทางออกมาจากอยุธยา ผ่านปราจีนบุรี ผ่านชลบุรี แล้วก็ ผ่านระยองแล้วก็ไปตั้งหลักที่จันทบุรี ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์จันทบุรีเนี่ยเป็นจุดที่พระเจ้าตากเนี่ยรวบรวม รวบรวมกำลังพลทั้งชาวไทย ชาวจีนแล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะกอบกู้เอกราช ตอนนั้นเนี่ยก็เกิดพระเจ้าตาก กอบกู้เอกราชสำเร็จเนี่ย ก็ถือว่าพระเจ้าตากเนี่ยเป็น ผู้ที่กอบกู้เอกราช แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จพระเจ้าตากเนี่ยจะถือว่าเป็นกบฏ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระเจ้าตากเนี่ย หนีหนีทัพ หรือว่าขัดคำสั่งของกษัตริย์อ่ะเพราะว่าคำสั่งของกษัตริย์เนี่ยคือให้ เฝ้าอยุธยาป้องกันไว้ไม่ให้เสียกรุง แต่พระเจ้าตากสินเนี่ยตัดสินใจ ตัดสินใจท่านก็ทรงมองดูแล้วว่า เอ๊ะอยุธยาเนี่ยไม่น่าจะรอด กรุงน่าจะแตกแน่ ก็เลย รวบรวมกำลังพล แล้วก็ตั้ง แล้วก็ต่อเรือที่จันทบุรี เมื่อต่อเรือเสร็จเนี่ย ท่านก็ รวบรวมกำลังพลแล้วก็กอบกู้เอกราชได้ เราก็เสียกรุง ครั้งที่สองเนี่ยเป็นเวลาไม่นานประมาณ แปดถึงสิบ เดือน เสียกรุง แปดถึงสิบ เดือน เมื่อกอบกู้เอกราชได้แล้วเนี่ยท่านก็สถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะใครที่กษัตริย์องค์ไหนท่านใดที่ลงท้ายด้วยมหาราชเนี่ยก็ถือว่ามีคุณงามความดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองก็เลยได้คำว่ามหาราช แล้วก็สถาปนากรุงธนบุรี เป็นเมืองหลวง กรุงธนบุรีเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงเพียงแค่สิบห้าปีก็ย้ายมามาอยู่ที่ กรุงเทพ อันนี้ก็ จบเรื่องการเสียกรุง ทั้งสองครั้ง